พระนั่งเกล้า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสารัตน์ผักรักษา ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดห้องคลอด ชั้น 11 อาคารศูนย์การแพทย์ 18 ชั้น
เนื่องจากห้องคลอดคุณภาพ ควรมีมาตรฐานการป้องกันการติดเชื้อ และควรอยู่ใกล้ห้องผ่าตัด เพื่อสามารถผ่าตัดคนไข้ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที
ก็ งานห้องคลอดนะฮะงานสูตินรีเวชนี่เป็นงานที่สำคัญมากนะครับ ก็มีความสำคัญตั้งแต่แรกเกิดนะครับ เพราะนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตนะครับนี้ได้เวลาสมควรผมขอกล่าวเปิด งาน หน่วยงานห้องคลอดและหอผู้ป่วยสูตินรีเวช และขอให้ ทุกๆท่าน ใน บุคลากรของกลุ่มงานสูตินรีเวชกลุ่มงานห้องคลอดนะก็ ประสบความสำเร็จ ตามที่คาดหวังทุกประการขอให้มีความสุขในการทำงานขอบพระคุณครับ
5 4 3 2 1ขอเรียนเชิญตัดริบบิ้นเลยค่ะ ค่ะ ค่ะครอบครัวผิวผ่องนะคะ เป็นครอบครัวที่มี อุปการะคุณของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ เพราะท่านได้มอบป้ายห้องคลอดสวยงามอันนี้นะคะ หน้าห้องคลอดให้กับพวกเราชาวห้องคลอดโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ และทุกๆครั้งที่มีงานท่านก็จะมีของขวัญมีนู่นนี่ต่างๆ มาให้พวกเราชาวห้องคลอดทุกๆครั้ง
ถ้ามัน distancing ได้ก็ distance คนไข้เอ้ยจำนวนพยาบาล
งานสูตินรีเวชกรรมค่ะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ ท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ เชิญบันทึกภาพร่วมกันนะคะ เชิญด้านหลังได้เลยค่ะ 5 4 3 2 1 ขอเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะ และขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะบันทึกภาพร่วมกันอีกสักภาพสองภาพค่ะ
ยันมองกล้องครับ1 2 3
คลอดเองหรือเปล่า
ครับขออนุญาตมองกล้องครับ1 2 3